กติตัว S มันจะไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ ส่วนคันนี้ได้ทำเป็นกุญแจรีโมทเทียบเท่ากับตัว L แล้วนะฮะ เปลี่ยนล้อแม็กมาอย่างสวย 4 ล้อนะครับ เห็นไหมครับ แต่งเต็มไหมครับ แต่งเต็มไหมครับ ด้านหลังนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่คือไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมบอส meedee นะครับผมกับช่อง meedee รีวิวนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Isuzu D-Max นะครับ รุ่นนี้เป็นคันสีขาวนะครับ D-Max 1.9 S Blue Power เจ้า D-Max คันนี้นะครับ บอกเลยว่ามีออปชันและมีอะไรที่จัดเต็มกว่าคันอื่น ๆ ที่เราจะรีวิวนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นปี 2017 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รถ 5 ปีนะครับ 2017 ตอนนี้รถ 5 ปีนะ เลขไมล์ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ รถ 5 ปีวิ่งแค่ 57,000 กิโลเท่านั้นครับทุกคน กับราคาที่บอกเลยว่าพิเศษมาก เพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ มีเงินเดือนหรือมีรายได้ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 บาท ก็สามารถกู้ได้ ผ่อนเพียงเดือนละ 9,100 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ส่วนรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวรอบคันแล้วก็รีวิวภายในนะครับ ซึ่งคันนี้มีพิเศษยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเฉลยเลยแล้วกันนะครับ คันนี้พิเศษตรงที่ ทำเครื่องเสียงมา 40,000 กว่าบาททุกคน แล้วแต่งมาแบบสวยมากคันที่เป็นกระบะหรือเป็นสายกระบะสายซิ่งคันนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับผม ตัว Isuzu D-Max 1.9 Blue Power ตัวนี้นะครับ นี่เลยครับผม ไฟหน้านะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็กระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ มาดูตรงนี้ครับผม ด้านข้างนะครับ ล้อแม็กเฟี้ยวมากทุกคน นี่เปลี่ยนล้อแม็กมาอย่างสวย 4 ล้อนะครับ ยางนะครับเป็นปี 2022 คือยางปีนี้เพิ่งเปลี่ยนยางให้ใหม่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับ เป็นยางขอบ 18 สวยๆแบบนี้เลยครับผม ถัดมาข้างๆนะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Space Cab นะครับนี่ครับมีโลโก้ Space Cab ตรงนี้มีไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับมีการแต่งชุดโครเมียมตรงที่เปิดประตูมาให้เรียบร้อย เทียบตัวนี้เทียบเท่ากับตัว L แล้วนะเทียบเท่ากับตัว L ยังไงตัว L มันจะมีโครเมียมตรงนี้ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง แต่ตัวนี้ไม่มี ขาดแค่จุดเดียวนะที่ไม่มีนะ แล้วก็ ปกติตัว S มันจะไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ ส่วนคันนี้ได้ทำเป็นกุญแจรีโมทเทียบเท่ากับตัว L แล้วนะฮะถัดมาครับ ตัว cab Space Cab ก็คือตรงนี้สามารถเปิดได้ เดี๋ยวผมจะเปิดรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาครับผม เห็นไหมครับ แต่งเต็มไหมครับ แต่งเต็มไหมครับ โอ้โห เอาใจสายกระบะซิ่งของจริงครับผมคันนี้ ด้านหลังนะครับ นี่เลยครับผม ฝาท้ายครับ เนี่ย สวยงามแบบนี้คันนี้นะครับ แล้วก็ โคมไฟนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับโคมไฟไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมภายในกันเลยนะครับ นี่ครับผมนี่คือภายในนะครับประตูนะครับ กระจกฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกระจกให้ดูนะครับ ฝั่งคนขับเป็นออโต้แต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบ manual ธรรมดานะครับตรงแผงประตูนะครับก็จะมี ที่ใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่ตัวนี้ได้ขวดน้ำขวดลิตรใส่ได้สบายนะครับคันนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิด Space Cab ให้ดูนะ Space Cab ก็คือรถยนต์ cab รุ่นใหม่ๆมันจะสามารถเปิดออกแบบนี้ได้ครับ นะฮะ จะสามารถเปิดแบบนี้ครับ ก็คือเปิดกว้างแบบนี้เลย นี่คือรุ่น Space Cab ครับผมคือ cab เปิดได้เวลาเราเข้าไปนั่งก็จะสบายแต่คันนี้ครับด้านหลังนะครับผมเห็นไหมฮะนี่คือไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับคันนี้เจ้าของเก่านะครับซื้อป้ายแดงมาแล้วทำการตกแต่งเครื่องเสียงเพิ่มทุกคนเครื่องเสียงชุดนี้นะครับราคา 40,000 เกือบ 50,000 นะครับเนี่ยแต่งมาเพิ่มเสียงแบบโอ้โหเบสกระหึ่มเบสดังมากๆเลยครับเนี่ย สุดยอดเลยครับคันนี้นี่เลยครับผมแต่งมาเป็นชุดเครื่องเสียงแบบนี้นะครับ 40,000 กว่านี้เราแถมไปกับรถอย่างนี้นะฮะใครซื้อคันนี้คือเราแถมอย่างนี้ไปเลยนะครับ ด้านในของตัวรถนะครับก็ใหญ่โออาโอ้โหทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะก่อนนะครับใหญ่มาก นี่เลยครับผม คันใหญ่ๆแบบนี้นะครับหัวเหลือแบบเยอะมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนะ นี่ครับ คันใหญ่มากเป็นกระบะ sizing ที่ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่จริงๆครับผม ลองใหญ่รองลงมาจาก Ford Ranger นะครับตัวนี้จะเล็กลงมากว่า Ford Ranger แต่ไม่มากนะครับ sizing ของมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมพวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะครับไม่มีปุ่มต่างๆไม่มีปุ่มนะฮะเพราะตัวนี้เป็นตัว S จะไม่มีปุ่มนะครับไม่ใช่พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Isuzu ที่สวยงามมากเลยนะครับผม คอนโซลก็สภาพใหม่เอี่ยมกริบ ไม่มีรอยเลยทุกคนคือสภาพใหม่กริบมากๆนะครับคันนี้ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากๆนะครับผม หน้าปัดนะครับเปิดขึ้นมาครับมี นี่เรือนไมล์ดิจิตอลแบบสวยงามมากๆนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 57,875 กิโลเมตรนะครับตรงพวงมาลัยนะครับผมฝั่งซ้ายจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวเปิดปิดไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็มีช่องแอร์นะครับมี4ช่องนะครับตรงนี้ตรงกลาง2ช่องแล้วก็ฝั่งผู้โดยสาร1ช่องนะครับส่วนเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Pioneer นะครับซึ่งเครื่องเสียงตัวนี้เปลี่ยนมาพร้อมกับลำโพงนะครับผมด้านหลังแล้วนะครับคือเป็นชุดเดียวกันของ Pioneer นะครับตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็น ปรับระดับแรงลมของแอร์นะครับอันนี้ปรับ ทิศทางของแอร์นะครับผมว่า มีปรับได้3ทิศทางนะครับลงเท้าแล้วก็ ขึ้นหาตัวนะครับตรงนี้ก็ปรับ การทำงานของแอร์นะครับแล้วก็ปรับระดับความเย็นของแอร์ก็ปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับต้องการเย็นมากเย็นน้อยก็กดจากตรงนี้นะครับส่วนฟังก์ชันตรงนี้หลายคนจะถามนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้ก่อนรถหลายๆคันจะมีปุ่มให้เลือกแบบนี้เป็นปุ่มรถแล้วก็มีลูกศรย้อนกลับแล้วก็มีรถแล้วก็มีปุ่มลูกศรออกมาจากนอกรถนะครับอธิบายเข้าใจง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านนะครับว่าปุ่มตรงเนี้ยนะฮะที่เป็นลูกศรวงกลับย้อนกลับแบบนี้หมายความว่าระบบปรับอากาศหรือแอร์ทำงานโดยใช้อากาศหมุนเวียนภายในรถข้อดีนะครับก็คือกลิ่นจากภายนอกจะไม่เข้ารถแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับหมายความว่าใช้อากาศจากภายนอกเข้ามา ก็หมายความว่าถ้าเราขับผ่าน ขยะ ควันรถควันไอเสียกองขยะ ต่างๆกลิ่นก็จะเข้ามาในรถนะครับแนะนำนะครับถ้าเวลาใช้ถ้ามีปุ่มให้เลือกแบบนี้เราต้องเลือกมาแบบนี้เสมอนะครับอย่างเช่นเบนซ์รุ่นเก่าๆหน่อยนะครับเบนซ์รุ่นเก่าๆหน่อยเปิดเครื่องมามันจะอยู่ที่ปุ่มนี้เสมอเราจะต้องย้อนมาแบบนี้ถ้าเป็นเบนซ์รุ่นเก่าเราต้องย้อนทุกครั้งนะครับแต่อันเนี้ยดีตรงที่มันใส่ไว้แล้วใส่แล้วใส่เลยนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของครับตรงนี้มีช่องเก็บของตรงนี้เหมาะใส่อะไรใส่นามบัตรใส่บัตรจอดรถนะครับ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่1ช่องครับผมเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ manual หรือภาษาเรียกก็คือเกียร์กระปุกนะครับเกียร์บ้านเราเรียกว่าเกียร์กระปุกกันตัวนี้เป็นตัวเกียร์6 speed นะครับซึ่งการขับเกียร์6 speed นี้ผมลองแล้วโอ้โห เขาเรียกว่าไงมันแรงมากทุกคนเกียร์ตัวนี้เกียร์ Isuzu นี้มันแรงมากๆนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยที่ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยนะครับผมส่วนถัดมานะครับตรงนี้จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำ ได้2แก้วนะครับตรงนี้นะได้2แก้วนะและก็มีนี่เลยครับผม ตัวพักแขนเหมือนเดิมครับพักแขนสามารถบรรจุของสิ่งของใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่เลยครับผม เบาะผ้าสวยงามนะครับนี่ครับ ใหม่กริปนะครับเบาะผ้าใหม่กริปนะม่านบังแดดนะครับยังไม่ลอกพลาสติกนะครับพลาสติกยังไม่ลอกเลยทั้งสองฝั่งยังไม่ลอกพลาสติกนะครับเห็นไหมแล้วหลังคานะครับ ใหม่เอี่ยมครับผมเนี่ยใหม่กริปเลยมาพร้อมกับกระจกมองหลังตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ ที่วางแก้วทั้งสองฝั่งนะครับจะมีที่วางแก้วแบบนี้ให้ ทั้งสองฝั่งนะครับวางแก้วน้ำนะมีคอนโซลกลาง2ใบแล้วก็มีตรงด้านข้างนะครับผมตรงช่องแอร์นะครับอีก2ที่นะครับฝั่งคนขับ1ฝั่งผู้โดยสาร1นะครับแล้วก็มีที่เก็บของที่ตรงที่เก็บของนะครับของ Isuzu นะครับเขาจะซ่อนนี่เลยครับผม ตัวนี้ไว้สำหรับต่อไฟนะครับผมต่อกล้องติดหน้ารถนะครับต่อรูชาร์จแบตต่างๆได้เลยครับผมนี่ครับแล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับเป็นช่องเก็บของช่องเก็บของก็ขนาดพอดีกับกระดาษ A4 เลยครับไว้ใส่เอกสารของรถหรือเอกสารต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูฟังเสียงท่อคันนี้คือเสียงท่อเพราะมากทุกคนฟังนะพร้อมกันนะครับ ตอนนี้สตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับจะเห็นว่าเสียงตัวรถนะครับค่อนข้างเงียบเพราะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ 1.9 Blue Turbo เสียงเขาจะเงียบและประหยัดน้ำมันมากนะครับ เปิดฝากระโปรงมา นี่เลยครับ เห็นไหมฮะ เครื่องยนต์เงียบเดินเงียบแบบนี้เลยครับแล้วใหม่กริปนะครับห้องเครื่องดูสิครับการดูแลรักษาถือว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากๆนะครับแล้วทาง เราก็ทำการทำความสะอาดห้องเครื่องให้กริปเลยนะครับนี่เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ 1.9 เนี่ยก็จะถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเล็กนะครับเครื่องยนต์เล็กแต่แรงมากๆนะครับเครื่องยนต์ 1.9 จะเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดของทาง Isuzu แล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถ Isuzu D-Max 1.9 S Blue Power คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับแล้วสวยงามมากๆเนี่ยสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะครับสภาพดีมากๆป้ายแดงนะครับคันนี้อยู่ที่ 700,000 กว่านะครับแต่วันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับคันนี้วิ่งน้อยเพียงแค่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับวิ่งน้อยมากๆนะครับกับรถเพียงแค่ 5 ปีใครสนใจนะครับผมคันนี้สามารถยื่นไฟแนนซ์ได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมฟรีดาวน์ ดาวเริ่มต้นเพียง0 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับคันนี้นะครับมีเงินเดือนหรือมีรายได้ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 บาทก็สามารถกู้ได้ผ่อนเพียงเดือนละ 9,100 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมทางเพจของเราต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับรถทุกคันเราจะเลือกเอาเฉพาะคันที่พิเศษจริงๆที่จะเอามารีวิวในช่องของเรานะครับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาในช่องทางที่ติดต่อที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามช่องมีดีรีวิวไว้ด้วยนะครับผมและยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Isuzu D-Max 1.9 S Blue Power คันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ EP ที่ 2 ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และรับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ